บี ศูนย์หนึ่ง ไทย กฤษณะศรีเจริญ สาขาการตลาด
จี ศูนย์หนึ่ง เบล สันฤทัย วราลิศกุล สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก
บี ศูนย์สอง บีม ณัฐวุฒิ ไพศาลวรกิจ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
จี ศูนย์สอง น้ำทิพย์ กรัดพลอย แหลมทอง สาขาการบัญชี
บี ศูนย์สาม วา ธันวา สิงห์สุโต สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก
จี ศูนย์สี่ ลูกน้ำ ภัทรธิดา อินทรสวัสดิ์ สาขาการบัญชี
บี ศูนย์สี่ กาย ศิวกร พลาพิบูล สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
จี ศูนย์ห้า ลูกปัด ปรัชพร คนเที่ยง สาขาภาษาต่างประเทศ
บี ศูนย์ห้า พุทธ ธีรพล ยอดโพทอง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
จี ศูนย์หก เพชร แววคำ ล่าสมดี สาขาการท่องเที่ยว
บี ศูนย์หก พรีเซนต์ กฤษดาบางกรวย สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
จี ศูนย์เจ็ด หวาน พัชรวรินทร์ สุทธิประภา สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ
บี ศูนย์เจ็ด คอตตอน ธนวัฒน์ ศรีลา สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก
จี ศูนย์แปด สนุก พัชรพร นวลละออง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
บี ศูนย์แปด ม่อน สราวุธ เชยนาม สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ
จี ศูนย์เก้า มุกกี้ สุชานันท์ เหลืองพิภพภูมิ สาขาการตลาด
บี ศูนย์เก้า นนท์ นพรุต แสงทอง สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก
จี สิบ แบม บงกฎ มาคุ้ม สาขาการบัญชี
บี สิบ ไอซ์ ศิวกร วงศิริกุลดำรง สาขาการตลาด
จี สิบเอ็ด หยก ลัดดาพร น้อยเหนื่อย สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก
บี สิบเอ็ด เฟียส ธีรพัฒน์ ศรีนาคแตง สาขาการบัญชี
จี สิบสอง แนท สศินิภา พลชารี สาขาการบัญชี
บี สิบสอง บอส ยุทธการแก้วคูณ สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก
จี สิบสาม โมะ สุภัตรา ยูนุช สาขาภาษาต่างประเทศ
บี สิบสี่ มาร์ค ภัทรพล กลีบบัว สาขาการโรงแรม
จี สิบสี่ ซูซู ซูเตสพันมิว สาขาการโรงแรม
บี สิบหก เอิร์ธ กวิน วิเชียรพิทักษ์ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
จี สิบห้า บีม ณภัทร ศิราวุธ สาขาภาษาต่างประเทศ
บี สิบเจ็ด อาร์ม เอกรัฐเป็นสุข สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
จี สิบหก แองจี้ แองเจลีนา แอนทูนุกซี สาขาการตลาด
บี สิบแปด วิว จิรภาส เหล่ามานกุล สาขาการโรงแรม
จี สิบเจ็ด เม ชนทิชา อินทมน สาขาการตลาด จี สิบแปด อิง สิริขวัญ ก้านหมาก สาขาการตลาด จี สิบเก้า อะ กันนิกา สืบศรี สาขาการตลาด จี ยี่สิบ แพลว ณัฐพร ไข่หง สาขาการท่องเที่ยว จี ยี่สิบเอ็ด มิ่ง ยานภา คำหงสา สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก จี ยี่สิบสอง ไมาย บุญยนุช ผุดผ่อง สาขาการท่องเที่ยว